สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งอนงบุญธรรมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งก็จะมากวนน้ำยาซักผ้าค่ะ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ ที่กุ้งถืออยู่นี้ก็คือผงข้นนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อน้ำหอมนะคะ นี่ก็จะเป็นสีค่ะ จะใส่ไว้เพื่อแยกให้ออกนะคะ ว่าสีนี้เป็นน้ำยาซักผ้านะประมาณนี้จ้ะ ตัวนี้จะเป็น หัวเชื้อผงน้ำยาซักผ้านะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวขจัดคราบค่ะ สารขจัดคราบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาเทใส่ลงไปในถังแล้วก็จะมากวนกันนะคะ นี่ค่ะ กุ้งก็เตรียมถังนะคะ เบอร์ 18 นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจุกี่ลิตรเหมือนกันนะ ก็ใช้ถังเบอร์ 18 ค่ะ แล้วก็ เติมส่วนผสมทั้งหมดลงไปด้วยกันนะคะ ในขั้นตอนนี้ขออนุญาตเร็วๆนิดนึงนะคะ ที่เราใส่ลงไปในขณะนี้ก็คือตัวขจัดคราบนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยหัวเชื้อน้ำยา ซักผ้านะคะ หัวเชื้อนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยผงข้นค่ะ หรือตัวทำฟองนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปให้หมดถุงเลยค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้เข้าด้วยกันนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งก็ใช้ด้ามไม้ถูพื้นนะคะ คนนะคะ นี่ค่ะ ใช้วัสดุที่มีในบ้านนะคะ มาประยุกต์ใช้นะคะ ในขั้นตอนนี้ทยอยเติมน้ำไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งคนให้เข้าส่วนผสมเข้ากันอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะเติมหัวเชื้อน้ำหอมกับสีลงไปนะคะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จะเริ่มเห็นว่าเริ่มมีฟองขึ้นมานะคะ นี่เติมหัวน้ำหอมลงไปค่ะ ให้หอมๆนะคะ แล้วก็เราจะเติมสีลงไปค่ะ เพราะว่าบางทีเราจะทำน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยใช่ไหมคะ เราจะทำใส่สีคนละสี เราจะได้แยกออกว่าอันนี้คือน้ำยาซักผ้านุ่มปรับผ้านุ่มนะ อันนี้คือน้ำยาซักผ้านะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ก็ คนจัดส่วนทุกอย่างนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็ทยอยเติมน้ำกันทุกคน ทยอยเติมน้ำเข้าไปแล้วก็กวนนะคะ กวนไปทางเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ หลังจากกวนเสร็จแล้วจะได้อยู่ประมาณ 15-18 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเป็นฟอง เริ่มส่วนผสมเริ่มละลายแล้วค่ะ พอเป็นฟองแบบนี้ปุ๊บนะคะ เราก็กวน พอกวนได้ที่ปุ๊บ กะว่าความหนืดเริ่มอะไรเริ่มได้นะคะ เราก็พักทิ้งไว้ค่ะ ปิดฝา เนี่ยกวนให้ได้ที่เลยนะคะ กวนให้ได้ที่เสร็จปุ๊บ เราก็ปิดฝาทิ้งไว้1คืนค่ะ เดี๋ยวรุ่งเช้านะคะ เราก็ค่อย มากรอกใส่ขวดกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นน้ำยาที่เรากวนไว้เมื่อวานนะคะ
อันนี้นะคะเราก็จะเอาขวดน้ำเปล่านะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ มากรอกเอาน้ำยาซักผ้า เก็บเอาไว้ใช้นะคะ นี่ค่ะ ก็มีฝาปิดมิดชิดนะคะ กันกลิ่นหอมระเหย หายออกไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็กรอกไว้ ได้หลายขวดเลยนะคะ นี่ค่ะกรอกเสร็จแล้วนะคะทุกคนในถังยังไม่หมดนะคะ พอดีขวดหมดก่อนเนาะก็ บรรจุขวดไว้ค่ะ
ทุกคนนี่ก็คือ
เก็บเอาไว้ใช้นะคะ
ที่กรอกได้นะคะ ได้ประมาณ เกือบ2โหลขวด600มิลลิลิตรนะคะ ได้ประมาณเกือบ2โหลค่ะ ก็เก็บไว้ใช้ซักผ้านะคะ นี่ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบจ้า